โอเค คราวนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อน
อ่ารับราชการเป็นปลัดอบตอยู่ก็มองหาอาชีพเนาะว่าหลังจากเกษียณไปแล้วเราจะทำอะไร
อืม
ถ้าไปทำธุรกิจค้าขายหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็มองหาหลายอย่างอะนะคะ
อือฮึแสดงว่าตอนนี้เนี่ยที่ปอสร้อยกำลังหาธุรกิจอยู่คือเพื่อรองรับการเกษียณ
ใช่
เอ๊ะผมว่าเป็นการวางแผนที่ค่อนข้างค่อนข้างดีนะ เพราะว่าไม่ต้องรอให้แบบใกล้ๆปีสุดท้าย
อือฮึ
แล้วถึงจะไปนั่งคิดกัน เมื่อกี้ที่ผมพูดไปผิดไหมฮะ ภายในเจ็ดวันมีรายได้หลักแสน
ไม่ผิดไม่ผิดเลยค่ะ
ได้จริงๆใช่ไหม
ได้จริงๆตัวเองยังงงตัวเองเลยว่าทำได้ยังไง
ได้จริงๆเลย <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spotlight ที วี ครับผม เป้าหมายของพวกเราคือ อยากจะให้ทุกๆคนได้เป็นผู้ชนะในธุรกิจเครือข่ายครับ แล้ววันนี้พิเศษมากๆเลยครับ ในเทปของเรานะฮะที่เรียกว่า Leader Coach นะครับ วันนี้เนี่ยแสงสปอตไลท์จะส่องไปที่บันไดขั้นแรกของความสำเร็จฮะ แล้วเรื่องราวที่น่าสนใจของคนที่เริ่มทำธุรกิจเครือข่ายในสัปดาห์เดียว แล้วรับรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทจะเป็นยังไง วันนี้ติดตามชมกันนะครับ คนที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้กับเราที่แสงสปอตไลท์เราส่องไปคือปอสร้อยครับ สวัสดีครับปลัดสร้อยทอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเรียกถูกใช่ไหมปอสร้อย
เรียกถูกค่ะ
ก็คือเป็นเป็นปลัด
เป็นปลัด
ปลัดสร้อยทองเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ
ปลัด
ตอนเริ่มต้นให้ปอสร้อยได้แนะนำตัวก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนทำงานอะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่ครับ
อือฮึ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวว่าสร้อยทองขานหัวโทนนะคะหรือว่าชื่อเล่นก็ปอสร้อยนะคะรับราชการเป็นปลัดอบตอยู่ที่อบตหนองแวงสุภะอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
จ้ะ อืม เป็นเป็นปลัดอบตอยู่จังหวัดขอนแก่น
ใช่
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
อายุห้าสิบสามปีแล้วค่ะ
ห้าสิบสามปียังสวยอยู่เลย
อือฮึ
โอเค คราวนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อน เมื่อกี้ที่ผมพูดไปผิดไหมฮะ ภายในเจ็ดวันมีรายได้หลักแสน
ไม่ผิดไม่ผิดเลยค่ะ
ได้จริงๆใช่ไหม
ได้จริงๆตัวเองยังงงตัวเองเลยว่าทำได้ยังไง
ได้จริงๆเลย <laughs> ผมต้องบอกอย่างนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวผมนะปอสร้อย
อือฮึ
คือการทำธุรกิจเครือข่ายแล้วได้หยิบเงินหลักแสนเนี่ยไม่ธรรมดา
อือฮึ ใช่ไหมคะ
ไม่ธรรมดาเลย ผมอยู่ในเครือข่ายมาเกือบสามสิบปี คนที่ได้แบบนี้นี่ถือว่าเป็นจำนวนน้อยมาก
อ๋อ อือฮึ
วันนี้แสงสปอตไลท์ของเราก็เลยส่องมาครับ เพื่อที่จะมาศึกษาเรื่องราวของปอสร้อย
ค่ะ
อ่าปัจจุบันก็คือยังรับราชการอยู่
ยังยับรับรับราชการดู
รับราชการอยู่ที่อบตที่ว่าเลย
ใช่
แล้วทำไมฮะถึงถึงได้มีโอกาสเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย
ก็อย่างที่บอกอะนะคะด้วยด้วยวัยห้าสิบห้าสิบสามแล้วใช่ไหมก็น่าจะอีกประมาณเจ็ดแปดปีก็เกษียณ
จ้ะ อ๋อฮะ
ทีนี้เราก็มองหาอาชีพเนาะว่าหลังจากเกษียณไปแล้วเราจะทำอะไร ถ้าไปทำธุรกิจค้าขายหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็มองหาหลายอย่างอะนะคะ
อือฮึ
ก็จนได้มาเจอรู้จักกับอินดีม
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยที่ปอสร้อยกำลังหาธุรกิจอยู่คือเพื่อรองรับการเกษียณ
ใช่
เอ๊ะผมว่าเป็นการวางแผนที่ค่อนข้างค่อนข้างดีนะเพราะว่าไม่ต้องรอให้แบบใกล้ๆปีสุดท้ายแล้วถึงจะไปนั่งคิดกันแต่ตอนนี้คืออีกเจ็ดปี
อือฮึ อืม อีกเจ็ดปี
ฉันฉันต้องหาอะไรรองรับละ
ใช่
แล้วทำไมถึงมาถูกใจกับธุรกิจอินดีมครับจุดเริ่มต้นมันมาเป็นมายังไงหรือว่ามีมีส่วนตัดสินใจยังไง
ก็ที่ที่ที่มาเจออินดีมเนาะก็ด้วยด้วยความที่เราเล่นโซเชียลเหมือนกันเนาะ
อือฮึ
ก็ธุรกิจที่เรามองหาบางอย่างเราก็คิดว่ามันใช่แหละ แต่มันก็ไม่ใช่เราก็เคยเราก็เราก็เคยทำมาหลายอย่างอย่างขายของขายอะไรเนี้ย
ครับ
มันมันมันก็ไม่น่าตอบโจทย์ทำเกษตรอะไรก็คงไม่คงไม่ใช่ไม่ใช่แนว ไม่ใช่แนวเรา
อือฮึ
ทีนี้ก็เล่นเล่นโซเชียล
เล่น Facebook
เล่น Facebook เลื่อนไปเลื่อนมาไปเจอน้องคนหนึ่งที่รู้จัก
ครับ อืม
ที่เคยรู้จักด้วยด้วยคำว่าก็ก็เห็นเฟซเขาหลายวันแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจว่าเขาเขาคืออะไร
ฮะ
ก็ที่ไปสะดุดเขาโพสต์ก็คือเขาบอกว่าเกษียณสำราญหนี้ต้องล้างด้วยหนี้ถ้าจะพูดตรงๆนะ เป็นปลัดอบตก็มีหนี้เหมือนกัน
จ้ะ
ด้วยความที่เราอยากเนาะอยากว่าเราอยากโน่นอยากนี่
ฮะ คือคือผมว่าเรื่องหนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ใช่
คือเวลาเราต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมากกว่าเงินที่เรามี
ใช่
ครับเราก็จำเป็นจะต้องเอามันมาให้ได้ด้วยการเป็นหนี้
เราต้องไปยืมเงินอนาคตมา
<laughs> เออ
มาเพื่อให้สนองตัณหาเราที่อยากได้อะไรประมาณนี้
คราวนี้ไปเจอโพสต์หนี้ต้องล้างด้วยหนี้
ใช่
สะดุดเลย
สะดุดเลย
ฮะ
สะดุดเลย แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าอยากได้ลูกเสือแล้วไม่เข้าถ้ำเสือทำยังไงถึงจะได้
อืม
เราก็นึกว่าเออใช่ว่ะ น้องคนนี้เคยรู้จักกันเขาเป็นเพื่อนในเฟซ
ครับ
ก็เลยทักไปถามว่ามันคืออะไร
เห็นจากในเฟซสนใจจากสิ่งที่เขาโพสต์เลยทักไปถาม
ใช่ ใช่ ทักถามเลย
เขาเล่าเรื่องราวให้ฟังไหม
ไม่
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าอ่าด้วยด้วยความที่เขาบอกว่าเราเป็นปลัดเนาะเขาเขาเขาเคยเป็นผอ.กองคลัง
ครับ ครับ
ทีนี้เขาปลัดของเขาอ่ะ เป็นเพื่อนกับเรา
อ๋อคือในสายงาน
ใช่
ในสายงานเนี่ยก็มีแบบฉันรู้จักคนนั้นฉันรู้จักคนนี้แล้วเขาว่ายังไงฮะ
ใช่ ใช่ เขาเลยบอกว่าถ้าหนูพูดเนี่ยน้ำหนักมันจะดีไม่พอ
อ่า
อ่าถ้าพี่สร้อยอยากรู้อะไรมากกว่านี้ พี่สร้อยลองถามพี่หน่อยเพื่อนพี่สร้อยดูนะว่าพี่หน่อยทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้
อ๋อคือปลัดของเขาปลัดของผอกองคลังเดี๋ยวผมผมค่อยๆเรียบเรียงให้ทุกท่านนะฮะปลัดของผอกองคลังทำธุรกิจนี้อยู่
ใช่ ใช่ ใช่
เสร็จเรียบร้อยปั๊บแต่ที่พี่สร้อยที่ปอสร้อยทักไปถามเนี่ย
อือฮึ
คือผอกองคลัง
ใช่
แล้วก็กลัวว่าน้ำหนักของคำพูดจะ
ไม่มากพอ
ยังไม่มากพองั้น
ใช่
ปอสร้อยทักถามปลัดเลยดีกว่า
ใช่
ได้ทักไหม
โทรไปเลย
ทักด้วยเหมือนกัน
โทรไปเลยตอนนั้นเลย
อ่า
คือเป็นคนที่ใจร้อนด้วยด้วยเป็นคนที่ใจร้อนด้วยไงทีนี้โทรไปเลย
อ่าฮะ ฮะ
เพื่อนก็รับสาย เพื่อนก็บอกว่ามีอะไร ก็เลยถามว่าพวกเธอทำอะไรกัน
อ่าฮะ
ทำไมไม่บอกฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็เขาก็หัวเราะแล้วเขาก็บอกว่าไม่รู้สิฉันก็ไม่รู้จะพูดกับเธอยังไงถ้าฉันจะทำด้วยได้ไหมพี่ถามอย่างนี้เลยนะแล้วเพื่อนก็ตอบว่า
อืม
ฉันก็ให้คำยืนยันเธอได้อยู่สามข้อ
ข้อที่หนึ่งคือ
ข้อที่หนึ่งคือไม่ใช่แชร์ลูกโซ่
ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่
ข้อที่สองถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายแน่นอน
ข้อที่สามเธอจะโชคดีเหมือนฉันไหมถ้าเธอทำ
อืม
เนี่ยคือเพื่อนตอบมาอย่างเงี้ยเราก็
นี่นี่ต้องบอกว่าเพื่อนนี่ค่อนข้างที่จะ
เรา
ให้น้ำหนักไปเรื่องของคำว่าถูกกฎหมายมากกว่าถูกไหม
ใช่ ใช่
ครับเพราะว่ายังไม่ได้พูดถึงว่าเธอจะได้เงินเท่านั้นบาทเท่านี้บาทไม่คุยเลย
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
แค่บอกว่ามันถูกกฎหมายมันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะส่วนเธอจะได้เหมือนฉันไหมนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ใช่ เออฮะ
เออแล้วตอนนั้นปอสร้อยฟังเสร็จเป็นไง
ฟังเสร็จก็วางสาย
ก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรก็ทักหาสุพรรณิกา
ฮะ ก็คือผอ.
โค้ชใช่ผอ.
กองคลังสุพรรณิกา
คลังสุพรรณิกาทักหาเลยว่าเล่ารายละเอียดให้พี่ฟังหน่อย
อืม
เขาก็เล่าชีวิตของเขา เล่าชีวิตของเขาว่าเขาเป็นมายังไงเขาถึงเขาถึงได้มาเจออินดีมอะไรประมาณนี้พี่ก็ฟังฟังฟัง
ครับ
ฟังแล้วก็ งั้นพรุ่งนี้พี่สมัครด้วยนะ
ง่ายๆอย่างนั้นเลย
ใช่ง่ายมาก
คือ สิ่งตัดสินใจมันต้องมีอ่ะผมว่านะปอสร้อยคนเรามันต้องมีแบบจุดที่แบบปะมะอย่างเงี้ยว่า แค่ข้อนี้ข้อเดียวฉันพร้อมจะทำมันคืออะไรครับสำหรับข้อนั้น
มันคือเขาบอกว่าเขามีหนี้แปดล้าน
ครับ
แล้วเขาปลดหนี้ได้ภายในสี่ปี
อือฮึ
พี่ก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้า ถ้าคนทำได้เรื่องอย่างเงี้ย เราก็คนอ่ะเราก็ต้องทำได้
เขาก็คนเราก็คน
ใช่เขาก็คนเราก็คนเราต้องทำได้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายไม่ยังไม่ได้ศึกษาเลยว่าบริษัทอินดีมีสินค้าอะไรนี่ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะ
อืม รายละเอียดยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยว่ามันต้องมาได้ได้ยังไงมายังไงมันต้องอะไรไม่ไม่ได้พูด
ตอนนี้คือมั่นใจในเรื่องการถูกต้องทางกฎหมาย
ใช่เพราะว่าห่วงห่วงครอบครัวด้วยลูกชายก็เป็นตำรวจใช่ไหม
ครับ
สามีก็เป็นตำรวจแล้วมันเพจพวกมิจฉาชีพมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม มิตรเยอะเหลือเกินออนไลน์นะฮะ
มิตรเยอะมิตรเยอะออนไลน์ทีนี้ก็เลย สามีได้นั่งฟังอยู่ด้วยพอหน่อยรับรองมาอย่างนั้นก็ ก็เลยถามว่าให้ฉันทำไหมสามีบอกว่าลองดูสิถ้าเธออยากทำ
อืม สามีก็ไม่ขัด
เขาไม่ขัด
แล้วเอาจริงๆตอนเนี้ยยังไม่ได้ข้อมูลรายละเอียดของบริษัทเลย
อย่าง
รู้แต่ว่าโอมีโอกาส
อืม
มีคนทำได้ถูกกฎหมาย
ใช่ ใช่
แล้วปอสร้อยก็สมัคร
สมัครเลย
เริ่มต้นเลย
โดยโดยไม่โดยไม่ได้รีรอโดยไม่ได้คิดเลยว่าอุยจะทำได้หรือเปล่าวะอะไรเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดเลยนะไม่ได้คิดไม่
อืม คือ คือฉันจะทำได้ไหม
ใช่
ว่าไม่รู้เรื่องอะ
หนทางข้างหน้าสู้เอาดีกว่าสมัครแล้วสู้สู้สู้จะดีกว่าไหมถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
เริ่มให้ได้ก่อน
เริ่มไม่ได้ก่อนเริ่มไม่ได้เลย
เออ เสร็จเรียบร้อยพอเริ่มปั๊บได้ศึกษา
ได้ศึกษา
ศึกษาช่องทางไหนครับที่เขาแนะนำกัน
เขาน้องโค้ชสุพรรณิกาส่งคลิปของคุณยศ
อ๋อ
สามคลิปเลย
เป็นเป็นคลิปที่ผมบรรยายไว้ส่งให้
ใช่ เรื่องแผนรายได้เนี่ย
อ่าฮะ
นั่งนั่งฟังตอนขับรถจากสำนักงานถึงบ้านเจ็ดกิโลเนี่ยนั่งฟังจบเลย
อือฮึ
ไปถึงบ้านจอดรถไม่ลงจากรถ แม่ก็สงสัยก็ก็ปล่อยให้แกสงสัยไป เพราะเราฟังอยู่คือคือไม่อยากไม่อยาก
กำลัง เอาให้จบ
คือคือถ้าฟังด้วยความตั้งใจแล้วฟังฟังอย่างเปิดใจอ่ะ
ครับ
เราเปิดใจฟังเพราะเราสมัครแล้วใช่ไหม
อือฮึ
เราอยากรู้ว่าเราต้องเดินยังไง เราตั้งใจฟังเราเข้าใจ พอเราเข้าใจเราคิดว่าคลิปเนี้ย น่าจะเป็น น่าจะเป็นเครื่องมือในการ ทำออนไลน์ของเราได้
อ๋อ นี่คือวางแผนใช้คลิปเป็นเครื่องมือเลย
ใช่
เฮ้ยถ้าเกิดพูดดีขนาดนี้ฉันก็ไม่ต้องพูดเองสิ
ใช่
ฉันแค่ส่งมันไปก็ได้แล้ว
ใช่ พี่คิดอย่างนั้นจริงๆ
ฮะ
พี่คิดอย่างนั้นจริงๆ
แล้วแล้วได้ส่งไหมเอาจริง
ส่งสิพอพอเลิกงานเสร็จ
ก็ได้ส่งเลย
คือพี่เป็นคนที่แบบอยู่กับสามีกับแม่ไม่ไม่ได้มีอะไรทำอยู่แล้ว เลิกงานไปก็คือว่างเอาค่อนข้างว่าง
ครับ ค่อนข้างว่างโอเค
ทีนี้ก็ส่งคลิปให้คนนั้นคนนี้คนนั้น คนที่เราคิดว่าเราสามารถนั่งอยู่ในใจเขาได้พอสมควรหมายความว่า
ในในภาษาผมจะเรียกว่าเรามีเครดิตต่อเขา
ใช่
อ่า
ใช่คือเราพูดอะไรเขาก็ ฟังเราอะไรประมาณนี้รับฟังก็ส่งให้ส่งส่งส่งไปแล้ว
รับฟัง
ตอนเย็นก็โทรหาโค้ชที่ที่แนะนำเราสุพนิกา
ครับ อือฮึ
ก็ได้รับคำแนะนำดีๆโค้ชสุพนิกาบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปหาพี่สร้อยพรุ่งนี้ที่สำนักงาน
อือฮึ อือฮึ
พี่สร้อยคิดอยาก นัดใครมาฟังก็ลองดูก็เลยบอกน้องๆที่สำนักงานว่ามีแขกจะมาหาพี่อยู่สำนักงานช่วงประมาณสิบโมงใครสนใจก็เชิญที่ห้องปลัดนะคะ ก็เลยไปบอกอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คนแรกที่เราหมายมั่นปั้นมือก็คือท่านนายกนะ เพราะว่าท่านนายกยังยังหนุ่มอยู่
ครับ
ก็เลยคิดว่าท่านน่าจะมีโอกาสเดินเดินได้ในเรื่องอย่างนี้ แต่เผอิญว่าเป็นท่านนายกท่านเหมือนจะ ยังไม่เปิดใจยังยังยังไม่ได้ศึกษารายละเอียดเพราะสร้อยไม่ได้ส่งคลิปให้ดู
ครับ อ่าฮะ
ไม่ได้ส่งคลิปให้คนนี้ดูเลย แต่ว่าแต่ว่าก็เชิญท่านมาฟังด้วย
ครับ
ก็ไม่รู้วันนั้นน้องที่อยู่โคราชที่เราส่งคลิปให้ แล้วโค้ชสุพนิกาก็โทรไปหาอีกทีหนึ่งว่าปอสร้อยชวนทำอันนั้นอันนี้เราก็โทรไป น้องเขาบอกว่าพี่สร้อยสมัครอะไรหนูก็สมัครเหมือนพี่สร้อยแหละ ก็เลยบอกอย่างเงี้ยก็
อืม
เหมือนมันง่ายอ่ะเหมือนเหมือน
คือจริงๆก็ต้องบอกว่าก็มีทั้งคนที่ปฏิเสธ มีทั้งคนที่ตอบรับ
ใช่
ถูกไหมแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะตอบรับเนี่ยจะได้ดูคลิปก่อน
ใช่
ถูกไหมเหมือนกับว่าได้เปิดใจดูคลิปเสร็จเรียบร้อยก็เราก็มีเครดิตต่อเขาด้วย
ใช่ ได้เปิดใจดูคลิป อือฮึ
อ่า แล้วก็เริ่มต้นอย่างนั้นมา
แล้ว เริ่มต้นอย่างนั้นมา แล้วแล้วน้องแล้วคนเขาก็วางแผนในการเขาเขาชอบเขาชอบเรื่องธุรกิจด้วยไงคะว่า จะหาเงินทางเดียวมันก็คงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือมีคนที่มีแนวคิดแบบเดียวกันนั่นแหละ
อืมใช่
คราวนี้ในเส้นทางนี้สัปดาห์แรกที่บอกว่าได้หลักแสนเลยเนี่ยคือยังไงฮะคือมี
ใช่
มีคนสมัครเข้ามาเยอะมากเลยเหรอเป็นเป็นเป็นร้อยเป็นพันคนเลยเหรอ
ไม่ไม่ขนาดนั้นก็
กี่คนกี่คน
สัปดาห์แรกพี่ได้แปดคน
แปดคน เดี๋ยวนะ
แปดคนแนะนำตรง
แปดคนแต่ มีรายได้หลักแสนเลย
มีรายได้หลักแสนเพราะว่าพี่ top เดือน
อ๋อ คือมีสถานการณ์พิเศษของ
ใช่ของบริษัทดีมากเลยใช่
การแข่งขัน อ่า มีการแข่งขัน
เออมี top เดือนมี top สัปดาห์พี่ก็ top สัปดาห์สองสัปดาห์ติดกันแล้วก็ไปได้ของ
ฮะ
top เดือน
โอ้โห
มันก็เลยเป็นรายได้ที่เข้ามาแบบเยอะพอสมควร
เอาจริงๆ ความรู้สึกตอนที่ ฮะ อาทิตย์เดียวเป็นแสน
อืม
รู้สึกยังไงตอนนั้น
ตกใจมันใช่จริงหรือเราต้องรอเงินเข้าก่อน
<laughs> เออ
เราก็ไม่ได้มั่นใจนะเพราะเห็นใน
คือคือเห็นแต่ตัวเลข
ใช่เห็นแต่ตัวเลขในในในแพลตฟอร์มใช่ไหม
อ่าฮะ ครับผม
เราก็คิดว่ามันใช่หรือเปล่าฉันต้องรอฉันต้องรอวันที่เขาบอกว่าเขาจะโอนเงิน
ครับ
ฉันถึงจะเชื่อทีนี้ก็พอถึงวันแรกพี่ได้วันที่ห้าเอ้ยวันที่สอง
ครับ ครับ
วันที่สองตุลาแล้วมันจะไปออกอีกวันที่ห้าไง
ครับ
มันเหมือนมันเหมือนเราเงินเดือนเนี่ยเราเรารอเป็นเดือนเนาะแต่เงินตัวเนี้ยพอมันออกวันที่สองแล้วมันไปออกอีกวันที่ห้าพี่ตกตะลึงมากเลยพี่ก็แคปหน้าจอส่งให้เพื่อนดูเพื่อนคนที่ยังไม่สมัครอะนะ
ฮะ ฮะ อ่าฮะ
เนี่ยมันเข้าจริงๆฉันก็ไม่รู้สามีก็งงเนี่ยสามีซึ่งซึ่งก็เออมันได้จริงๆเนาะเธออะไรประมาณเนี้ยก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นเรื่องเหมือนเป็นเรื่อง
ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของเราแหละ
เออเป็นเรื่องมหัศจรรย์ของเราอะว่ามันเข้าจริงๆอะแล้วแล้วก็ไม่รู้อะก็เปิดใจแม่ก็ทำให้แม่ด้วยนะอะไรประมาณเนี้ยแม่ก็แม่ก็
ครับ เออ เริ่มเห็น เริ่มเห็นผลลัพธ์
เริ่มเห็นเริ่มเห็นผลลัพธ์
แสดงว่าเดี๋ยวนะ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ย ทางปอสร้อย เหมือนจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามี Leader Coach
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าถ้าทำอย่างเงี้ยจะต้องได้อะไรจะต้องได้ยังไงเนี่ยไม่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 ทราบรายละเอียดเลยจริงๆ
ไม่รู้เลย คือฉันแค่ทำ
ฉันแค่ทำ
ฉันแค่ทำไป
ใช่
แล้วตอนนี้นะฮะ ผมต้องบอกเลยว่าปอสร้อยโชคดีมาก เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการสร้างผู้นำ
อือฮึ
ครับ ซึ่งเป็นแคมเปญที่เรียกว่า Leader Coach แล้วปอสร้อยเองเนี่ย
อ๋อ
จับพลัดจับผลูประสบความสำเร็จเป็น Leader Coach รุ่นที่หนึ่งของบริษัท
อ๋อ
วันนี้ที่เราได้มาเจอกัน
ค่ะ
ครับ ก็คือมีการเรียนเชิญนะครับมาถ่ายทำรายการ
อือฮะ
แล้วก็ได้มีการถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานด้วย
ค่ะ
ครั้งแรกสุดเลยที่ได้เจอท่านประธานของเราเป็นยังไงวันเนี้ยเพิ่งเจอกันวันนี้เลยเนี่ย
หล่อมากเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตของตัวเองมากเลย
เออ
ในชีวิตไม่เคยทำเรื่องอย่างนี้
อ่าฮะ
เอ่อชีวิตราชการเนาะก็จะเรื่อยๆเฉยๆไปแล้วถ้าพอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ตื่นเต้นอ่ะรู้จักคนที่เราไม่รู้จักรู้จักรู้จักกันในในที่ในกลุ่มในอะไรพอมาเจอตัวจริงอ๋อได้ได้แชร์ประสบการณ์กับอย่างง้นอย่างนี้เนี่ยก็คิดว่าถ้าในวันนี้อะเนาะที่ทั้งทั้งนำออกรายการทั้งมาถ่ายรูปกับผู้บริหารทั้งอะไรเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องมืออย่างดีในการเดินต่อไปของพี่
โอ้โหนี่ยอดเยี่ยมมากๆเลย
ก้าวที่สองก้าวที่สามไป
ไม่ใช่แค่การแบบทำให้เราดีใจ แต่ตอนนี้ปอสร้อยมองว่ามันเป็นเครื่องมือที่เอาไปส่งต่อได้อีก
ใช่ ใช่
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆ อ่ะ ในช่วงท้ายครับ ตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นกับปอสร้อยมา โอ้โห เจ็ดวันได้เงินเป็นแสน แล้วจ่ายจริง โอนจริง
อือฮึ
แล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายทั้งที่ฉันไม่ ฉันไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนั้น ฉันโฟกัสแค่ว่าฉันต้องเริ่มและฉันก็แค่ต้องทำ
ใช่ ใช่
ส่วนที่เหลือ บริษัทเขาให้เอง
ปล่อยให้มันเป็นผลของการกระทำไป
เออ
อืม
ยอดเยี่ยมมากๆอ่ะช่วงท้ายครับอยากจะให้ทางปอสร้อยได้ฝากถึงอาจจะเป็นข้าราชการที่ใกล้จะเกษียณแล้วหน่อย
อือฮึ
อ่าว่าปอสร้อยเองมีความคิดเห็นเกี่ยวกับธุรกิจนี้อย่างไร
ก็หลายๆคนเนาะ ชีวิตเกษียณเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วง คนวัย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 พวกพี่เนี่ยเนาะวัยไฟปอซ้อยเนี่ยจะเกษียณเยอะนะ
จ้ะ อือฮึ
จะเกษียณเยอะมากดูเหมือนฐานฐานประชากรเนี่ยมันจะมันจะดูออกอย่างครูอย่างอะไรเนี่ยก็จะเกษียณไปเยอะแล้วทีนี้งานเกษียณไปแล้วเนี่ยถ้าเราไปนั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านเนี่ยเราเซ็งตายเลยเพราะว่ามีพี่ประหลัดที่เกษียณไปก่อนหน้านั้นโทรมาบ่นด้วยทุกวันว่า
อือฮึ อ่า
วันวันหนึ่งมันจะผ่านไปยากมากอะไรประมาณเนี้ย
เคยทำงานมาตั้งหลายสิบปีแล้วอยู่ดีๆบอกว่าไม่ต้องทำแล้ว
ใช่ ไม่ต้องทำแล้วให้อยู่บ้านแล้วจะไปทำอะไรทีนี้
เออ
อินดีมเนี่ย มันเป็นทางรอด สำหรับผู้ที่มองหางานในหลังเกษียณ
อือฮึ
มันไม่ใช่มันไม่น่าจะใช่ทางเลือกแล้วล่ะมันน่าจะเป็นทางรอดแล้วสำหรับพี่นะสำหรับพี่
มั่นใจเลยตอนนี้
มั่นใจเลยเพราะว่าจากเงินเดือนที่เราเคยได้รับเจ็ดแปดหมื่นอะไรต่อเดือนของราชการเนาะเราอาจจะมารับสองสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันมันคงไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายเราอยู่แล้วเพราะไม่รู้ว่าหนี้สินที่เรามีมันจะหมดไปไหมแต่พี่มั่นใจพี่ตั้งใจไว้เลยว่าในเป้าหมายของพี่เนี่ยสองปีเนี้ยหนี้ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องปลดให้ได้
ตอนนี้ทางปอสร้อยก็พร้อมที่จะประชาสัมพันธ์แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆที่เป็นข้าราชการและก็คนทั่วๆไป
ใช่ ใช่ ใช่
ว่าธุรกิจนี้มันมันถูกกฎหมายจริงๆเหมือนกันนะ
อยากให้มั่นใจอยากให้มั่นใจอืม
อยากให้มั่นใจ อืม
เพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะเป็นบุคคลที่เอ่ออยู่ในอยู่ในอยู่ในเครือข่ายของความถูกต้องเนาะเราก็ธุรกิจเนี้ยมั่นใจได้เลยว่า ไม่ผิดกฎหมายแน่นอน
โอเค
ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่นอน
โอเคลองกับตัว
ลองกับตัวมาแล้วใช่
ได้มากับตัวแล้วก็ได้มองเห็นได้เจอท่านประธานได้เจอทุกอย่างครบหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะฮะนี่คือความมั่นใจที่ปอสร้อยมอบให้นะครับแล้วก็ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับได้เป็น
ค่ะ
Leader Coach แบบไม่ได้ตั้งใจ
อืม แต่ไม่ได้ตั้งใจเลย
ตอนนี้นะฮะแทนที่เราจะเรียกว่าปอสร้อยเนี่ยผมต้องขอเพิ่มอีกคำหนึ่งกลายเป็นโค้ชสร้อยทองแล้วนะครับนะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ
ว่า <laughs> ค่ะ ค่ะ
โอเควันนี้ต้องกราบขอบพระคุณปอสร้อยมากๆเลยนะฮะที่ให้เกียรติรายการของเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
และก็ทุกๆท่านครับในโอกาสต่อไปนะฮะเตรียมเรื่องราวของตัวเองเอาไว้ให้ดีๆเพราะว่าแสงสปอตไลท์ของเราอาจจะกำลังส่องไปที่คุณเหมือนที่เราวันนี้ได้รู้เรื่องราวของปอสร้อยนั่นเองสำหรับวันนี้ครับสปอตไลท์ทีวีผมยศจันทนาเสวีและ
สร้อยทองค่ะหัวโทนค่ะ
ครับต้องลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ขอบคุณครับ
อย่างครูอย่างอะไรเนี่ยก็จะเกษียณไปเยอะแล้วทีนี้งานเกษียณไปแล้วเนี่ยถ้าเราไปนั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านเนี่ยเราเซ็งตายเลยเพราะว่ามีพี่ประหลัดที่เกษียณไปก่อนหน้านั้นโทรมาบ่นด้วยทุกวันว่า
อ่า
วันวันหนึ่งมันจะผ่านไปยากมากอะไรประมาณเนี้ย
เคยทำงานมาตั้งหลายสิบปี
ใช
แล้วอยู่ดีๆบอกว่าไม่ต้องทำแล้ว
่ ไม่ต้องทำแล้วให้อยู่บ้านแล้วจะไปทำอะไร
เออ
ทีนี้ อินดีมเนี่ย มันเป็นทางรอด สำหรับผู้ที่มองหางานในหลังเกษียณ
อือฮึ
มันไม่ใช่ มันไม่น่าจะใช่ทางเลือกแล้วล่ะ มันน่าจะเป็นทางรอดแล้วสำหรับพี่นะ